สวัสดีครับผมวันนี้กลุ่มผม Intelligent นะครับซึ่งประกอบไปด้วยนายณภพนาคจีนครับนายศิริสิทธิ์ทัพเมธานักศึกษาบูเซ่มชั้นปีที่ 3 แล้ววันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องการเข้าไปช่วยเหลือสหกรณ์ในการทำการตลาดออนไลน์ครับและกลุ่มผมได้รับเลือกให้อยู่กับสหกรณ์การเกษตรปะเหลียนซึ่งจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าขาดการร่วมมือจากทางคณะ บูเซ่มก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ และโจทย์ที่เราได้รับมาก็คือพริกไทยฮัตชิวนั่นเองครับผมซึ่งเป็นพริกไทยของปะเหลียนนั้นมีหลากหลายรูปแบบเช่นแบบเม็ดแบบป่นแบบขวดและยังมีชาอีกด้วยซึ่งสินค้าเป็นสินค้าที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับทีนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะเข้าไปช่วยตรงไหนได้บ้าง อย่างแรกเลยนะครับเราจะทำการสร้างการรับรู้ให้กับผู้บริโภคใน Facebook ครับจากสตอรี่เพราะพริกไทยปะเหลียนเป็นพริกไทยแท้ต้นตำรับมีประวัติความเป็นมานานกว่า100 ปี เราจะทำตรงนี้มาเป็นจุดขายทำให้ทุกคนต้องจำว่าพริกไทย ต้องปะเหลียนเท่านั้น ต่อมาจะมีการทำคอนเทนต์ผลิตภัณฑ์ พริกไทยในแต่ละแบบทำเป็นวิดีโอให้ความรู้หรือถ่ายภาพให้เกิดอารมณ์เพื่อดึงดูดลูกค้าให้อยากจับจ่ายมากยิ่งขึ้นครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์พริกไทยแต่ละแบบก็จะมีลูกค้าและกลุ่มเป้าหมายที่แตกต่างกันไปซึ่งจะอยู่ในการทำโฆษณายิงแอดและทำคอนเทนต์ต่างๆตรงกลุ่มเป้าหมายมากยิ่งขึ้นในแต่ละประเภทของผลิตภัณฑ์ และทางเราจะนำผลิตภัณฑ์เข้าสู่กลุ่มตลาดคนรักสุขภาพและพริกไทยของปะเหลียนเป็นพริกไทยปลอดสารพิษซึ่งตอนนี้เทรนด์สุขภาพกำลังมาแรงอีกด้วย ทางด้านโปรโมชั่นจากสไลด์ทางสหกรณ์ที่เราได้มีการ ทำ เราจะมีการทำโปรโมชั่นของผลิตภัณฑ์ในรูปแบบการตลาดออนไลน์ทำให้ดึงดูดลูกค้าและจับต้องได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับ ในส่วนของ Shopee และ Lazada เมื่อนำสินค้าลงในแอปเราจะพยายามทำให้ร้านค้าติดเทรนด์และ ให้กลายเป็นร้านแนะนำโดยมีการนำเข้าแคมเปญต่างๆในแต่ละเดือน ต่อมาเราจะมีการนำ มาแก้ส่วนในของ Autobot ครับทำให้การตอบลูกค้าง่ายและเป็นระบบมากยิ่งขึ้นและสุดท้ายเราจะมีการผลักดันการเรียนรู้ส่งเสริมอาชีพการทำพริกไทยให้ง่ายมากยิ่งขึ้นโดยผ่านระบบออนไลน์เพราะเนื่องจากสถานการณ์โควิดทำให้เราไม่สามารถทำแบบออฟไลน์ได้ครับ แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังด้วยครับ ขอบคุณมากครับ